โอมชานติ วันนี้วันที่ 6 เดือนกรกฎาคม ปี 2025 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดาเมื่อวันที่ 18 เดือนมกราคม ปี 2006 หัวข้อของเมอรีก็คือให้เฉลิมฉลองพิธีแห่งความสำเร็จด้วยตารางการประหยัดความคิดเวลาและคำพูด ให้จุดตะเกียงแห่งความหวังในดวงญาณที่ท้อแท้ใจ วันนี้เป็นวันแห่งความรักลูกๆทั้งหลายในทุกๆที่ถูกหลอมไว้ในมหาสมุทรแห่งความรัก ความรักนี้จะทำให้ลูกนั้นเป็นโยคีที่ง่ายดาย ความรักเป็นสิ่งที่จะพาลูกขึ้นไปอยู่เหนือแรงดึงดูดอื่นๆทั้งหลายได้ ลูกๆทั้งหลายมีพรของความรักเป็นพรจากกำเนิด ความรักเป็นพลังที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ดังนั้นวันนี้บาบาได้เห็นลูกๆสองชนิดในทุกๆที่ ทุกๆคนนั้นเป็นลูกที่มีความรัก แต่ชนิดหนึ่งนั้นคือลูกๆที่มีความรัก และอีกชนิดหนึ่งก็คือลูกๆผู้ที่ดูดซับอยู่ในความรัก ลูกผู้ที่ดูดซับอยู่ในความรักนั้น จะอยู่อย่างทัดเทียมกับพ่อในทุกความคิดทุกลมหายใจทุกคำพูดและทุกการกระทำโดยอัตโนมัติและง่ายดาย ทำไม พ่อนั้นได้ให้พรของการอยู่อย่างเต็มไปด้วยพลังกับลูกๆ วันนี้เรียกว่าเป็นวันแห่งการจดจำและพลัง ทำไม พ่อนั้นได้ทำตัวท่านเองได้มาเป็นกระดูกสันหลังในวันนี้ และก็เปิดเผยลูกๆผู้ที่ดูดซับอยู่ในความรักบนเวทีโลก ในรูปแบบที่มีตัวตนท่านนั้นเปิดเผยลูกๆและท่านเองนั้นต่อมาก็มาเป็นเพื่อนร่วมทางอยู่ในรูปแบบอแวก พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริงและเปิดเผยผู้ประทานด้วยทุกการกระทำและคุณสมบัติพิเศษของลูก ผู้รับใช้ที่แท้จริงจะไม่เคยให้ดวงญาณนั้นติดกับอยู่ในตัวเขาเมื่อให้ความร่วมมือของเขากับพวกเขา พวกเขานั้นจะทำให้ทุกๆคนนั้นสร้างการติดต่ออยู่กับพ่อ ทุกคำพูดของพวกเขานั้นจะเตือนทุกๆคนถึงพ่อ พ่อนั้นจะปรากฏให้เห็นในทุกการกระทำของเขา พวกเขาจะไม่เคยที่จะคิดว่าบางคนนั้นได้เป็นผู้ที่ร่วมมืออยู่กับเขา เพราะความพิเศษของเขา ถ้าคนอื่นเห็นลูกและไม่เห็นพ่อ นั่นก็ไม่ใช่งานรับใช้ แต่มันกำลังจะทำให้พวกเขาลืมพ่อ ผู้รับใช้ที่แท้จริงจะทำให้ผู้อื่นนั้นติดต่ออยู่กับสัจจะไม่ใช่อยู่กับตัวเขาเอง คติพจน์แทนที่จะทำการขอร้องชนิดใดๆ ให้คงอยู่อย่างมีความสุขตลอดเวลา อัจฉะ โอมชานติ